สวัสดีค่ะนี่คือช่องเจ๋งเป้ง
สวัสดีค่ะ
Amazing วันนี้นะคะก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ
นี่เราอยู่ที่ไหน
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทัศนาภิรมย์ฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมาลอยกระทง
เป็นส่วนของหน่วยบัญชาการ
อ่า เป็นทางเข้า อ่า ส่วนหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะคะ ทางผ่าน ตรงที่เรายืนอยู่นี้เป็นสวนทัศนาภิรมย์ และส่วนตรงข้ามก็จะเป็นแฟลตอาคารที่พักส่วนกลางของทหารเรือค่ะ ในส่วนของพื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
วันนี้เราก็
มาลอยกระทง
ค่ะ วันนี้เรามาลอยกระทงกันนะคะ กระทงที่เห็นอยู่
นี่อันนี้ก็เป็นกระทงที่ทำเองนะคะ ก็รักโลกรักธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่มีเป๊กมีตะปูนะคะ เราใช้เป็นไม้จิ้มฟันแทนนะคะ ค่ะ
แล้วก็ กล้วย จากบ้านลุงวิชาญ
ใช่นะ
<laughs>
ก็ตัดตัดหนึ่งต้น
คะเราก็ไปตัดต้นกล้วยมานะคะ
แบ่งกันตั้งสองบ้านสามบ้าน
เป็น
แบ่งกันนะทั้ง
เลย
ทั้งหมู่บ้านนะคะ
หมู่บ้านเลยเออไม่ต้องกลัวว่าตัดแล้วทำมา
เออ
ใช่
แค่นี้
แล้วก็ตัดแล้วเผื่อแผ่ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
ใช่ไหม ไหนคุณแม่บอกเพื่อนๆที่จริงๆแล้วการลอยกระทงนี่เขาทำเพื่ออะไร
การลอยกระทงนะคะ คือเป็นการขอขมา อ่า พระแม่คงคาที่เราได้ใช้น้ำหรือลงไปเล่นน้ำเล่นอะไรกันคือ วันเนี้ยต้องมาขอขมาที่ อ่า เราได้ล่วงเกินกับพระแม่คงคาไปค่ะ
คือสมัยก่อนก็ใช้น้ำตามแม่น้ำลำคลองที่เป็นท่าน้ำนะ
ใช
ใช่ค่ะ
ใช้ใช้ดื่มใช้กินใช้อาบทุกอย่างสัญจรอะไรเงี้ยนะ
่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เราก็ใช้น้ำก๊อก
อ่า วันนี้เราใช้น้ำ
แต่ไม่ต้องไปขอเข้ามาน้ำก๊อก
ใช่ <laughs>
ก็มาขอเข้ามาตามสถานที่
<laughs>
ที่สะดวกนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็มา
ใช่ค่ะ
สวนสาธารณะ
ค่ะ
ถ้าที่นี่ก็คนไม่ค่อยเยอะ
สังเกตนะคะ คนไม่ค่อยเยอะก็
เพราะว่าสัตหีบค่อนข้างที่จะมีหลายจุดนะ
ค่ะ
ใช่ มีหลายจุดมาก
ใช
ไป
่
ไปที่ทะเลกันก็มีนะคะ
ใช่ทะเลก็มี
อ่า
ใช่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปเลย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญ
นะคะเราก็มาลอยกระทงนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ร่วมกันอธิษฐานนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มาลอยกระทงนะคะ ก็มาอธิษฐานพร้อมเราเลยนะคะโอเคค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นกระทง <laughs> เฮ้ยอันนี้นะคะก็เป็นกระทงของคุณย่านะคะ คุณย่าก็อายุแล้วอายุเยอะแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ฝากอธิษฐานมาลอยนะคะ ก็ต้องมาลอยแทนให้ เพราะว่าไม่ค่อยสะดวกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะลอยแทนให้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลอยกระทงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ราหูอมจันทร์ด้วยนะคะ
เป็นวันที่ ราหูอมจันทร์นานที่สุด
ใช่ค่ะประมาณหกชั่วโมงนะคะ
ถึง ใช่
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่
อืมจำไม่ได้อะ
<laughs> เดี๋ยวเช้าเต็มกาย นะคะ
อมจันทร์ตั้งแต่หัวค่ำหรือว่ายังไม่ได้อม
ตอนนี้นะคะน่าจะยังไม่อมนะคะ แต่เห็นที่อื่นเขาถ่ายรูปมาว่าอมแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่มันยังไม่อมเลยอะค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน โอเคค่ะ แล้วก็ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีซุ้มประตูนะคะ ของนาวิกโยธินนะคะ เป็นซุ้มประตูที่เพิ่งทำใหม่นะคะ สวยงามพระรามเก้าเลยนะคะ
สวยงามมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับลอยกระทงนะคะฝากเพื่อนๆที่มาลอยกันนะคะก็ใช้วัสดุธรรมชาติ เป็นใบตองเป็นต้นกล้วยอะไรเนี่ยนะคะหรือว่าขนมปังนะ
ค่ะ ใช
แล้วก็เข็มหมุด
่
ตะปูไม่ควรใช้นะคะเอออ่า
เฟกอะไรเงี้ย อย่าใช้นะคะ
เราต้องใช้พวกไม้จิ้มฟันนะคะง่ายๆเลยอ่ะ
แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะไม้จิ้มฟัน
ใช่
ได้ไปกระบอกเลยนะคะ
<laughs>
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทใช่
ที่ร้านยี่สิบบาท
ใช่ใช่ใช่
ของเราก็ใช้
อ่าของเราก็ใช้
ใช่ ของเราก็ใช้นะคะวันนี้ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องเจ๋งเป้ง Amazing เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจ๋งเป้ง
กุ้งกิ้งให้กับช่องเจ๋งเป้งอเม
Amazing ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อ่า
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง